สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน วันนี้ก็มาพบกับรายการพระเครื่องเมืองชุมพร by ตูนหลักพัน รายการที่นำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องที่มีอยู่ในจังหวัดชุมพร และวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ อี พี นี้ขออนุญาตนำเสนอเหรียญมาแรงแห่งปีของจังหวัดชุมพร นั่นก็คือเหรียญอาจารย์ตุดวัดธรรมถาวรรุ่นแรกปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า หรือที่บางคนเรียกกันว่า รุ่นหายห่วง เหรียญรุ่นนี้สร้างเฉพาะเนื้อทองแดงอย่างเดียวนะครับ แต่ประกอบด้วยสองผิว ก็คือเนื้อทองแดงรมดำ แล้วก็เนื้อทองแดงรมมันปูนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำสภาพสวยนะครับ มีผิวครามนะครับ ตัวจริงนะครับ มีผิวครามขึ้นทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ นี่นะครับ ผิวครามด้านหลังจะเห็นชัดกว่าด้านหน้านะครับ ด้านหน้าแต่ด้านด้านหน้าตัวจริงก็มีนะครับ ถ้าเห็นตัวจริงนะครับ ก็จะมีเหมือนกันนะครับ คราวนี้มาส่งกันนะครับ นี่ เหรียญแท้นะครับ ด้านหน้านะครับ ให้สังเกตความคมชัดนะครับ ของใบหน้านะครับ นี่ ดูที่เม็ดตานะครับ มีความกลมคมชัดนะครับ ไรผมนะครับ ขึ้นเป็นเส้นเส้นชัดเจนนะครับ ไข่ปลานะครับ ไข่ปลาต้องมีความคมชัดนะครับ ริ้วจีวรนะครับ ริ้วจีวรต้องต้องมีลักษณะคมชัด แล้วก็มีเส้นซ้อนนะครับ มีเส้นซ้อน ที่เส้นที่ริ้วจีวรจะมีเส้นซ้อนอยู่หลายๆเส้นนะครับ มีลักษณะสวยงามคมชัด มีธรรมชาตินะครับ นี่เม็ดไข่ปลานะครับ ชัดๆนะครับ นี่ดูเลยผมด้านข้างของหลวงพ่อตุดนะครับ คมๆเลยนะครับ นี่ ก็มีเส้น มีเส้นนี้นะครับ เส้นข้างคอของหลวงพ่อตุดนะครับ นี่นะครับ เส้นข้างคอของหลวงพ่อตุดจะเส้นคมๆชัดๆนะครับ คราวนี้มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับ มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังเป็นหลังยันห้านะครับ เส้นยันจะมีลักษณะอวบใหญ่นะครับ แล้วก็คมชัดนะครับ ด้านหลังจะมีเส้นสายฝนนะครับ เส้นสายฝนอยู่ทั่วพื้นเหรียญเลยนะครับ มีทั้งด้านบนและด้านล่างนะครับ เส้นสายฝนทั่วทั้งพื้นเหรียญเลยนะครับ นี่ เห็นชัดๆเลยนะครับเนี่ยครับ ในส่วนของด้านหลัง ส่วนบนนะครับเส้นสายฝนจะต้องตัดกัน ชัดเจนนะครับนี่ตัดกันชัดเจนนะครับ เส้นขนแมวนะครับตัดกันชัดเจนนะครับถ้าเป็นส่วนของด้านบนนะครับ มีสายฝนนี่มีเส้นสายฝน ทั่วทั้งพื้นเหรียญนะครับ แล้วก็เส้นนี้ก็สำคัญนะครับมีทุกเหรียญนะครับเส้นขนแมวตรงนี้นะครับ มาส่องดูขอบข้างกันนะครับขอบข้างก็จะเป็นขอบ ขอบที่ปั๊มครึ่งหนึ่งแล้วก็ฉีกขาดนะครับ รอยปั๊มครึ่งหนึ่งแล้วก็ฉีกขาดนะครับ นี่ปั๊มไปครึ่งหนึ่งแล้วก็ฉีกขาดนะครับ เหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญมากประสบการณ์นะครับ เป็นเหรียญที่มากประสบการณ์เลยเด่นเรื่องมหาอุดนะครับ มหาอุดคงกระพัน สวยๆนะครับราคาประมาณตอนนี้นะครับ เล่นหากันอยู่ประมาณหมื่นหนึ่งหมื่นถึงสองหมื่นบาทนะครับ นี่นะครับสวยๆนะครับ นี่นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็รบกวนช่วยกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณจากใจนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณครับ